ชื่อฟ้านะคะ อายุ 19 ค่ะ วันนี้ได้ 8,000 บาท
อ่ะ ได้8,000 บาท ตื่นเต้นไหมลูก
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้เลย เกือบหมื่นเลยนะคะวันนี้
เมื่อก่อนหนูทำอาชีพอะไรเมื่อก่อนหนูทำอะไรลูก
ทำงานประจำค่ะแบบทำพวกโรงงาน แล้วก็ร้านอาหารตอนปิดเทอม
ได้เดือนเท่าไหร่
มันไม่ได้เป็นเดือนค่ะ ได้เป็นวีค ก็ไม่ถึงหมื่นค่ะ 6,000ยังไม่ถึงเลยค่ะ
ก็แต่ว่าหนูก็ไม่เคยทำธุรกิจใช่ไหมนี่เป็นธุรกิจแรก
แต่เราต้องทำงาน ใช่ค่ะ ไม่เคย ใช่ค่ะ
เหรอ ตื่นเต้นไหมวันละ8,000
ตื่นเต้นค่ะครั้งแรกเลย
แม่รู้ปะเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ
ไปวันนี้ได้8,000นะแนะนำเพื่อนๆหน่อยแบ่งปันอะไร
อยากจะบอกคนใหม่ว่าแบบเข้ามาที่นี่คือค่ะ คือแบบว่าเราไม่ได้เป็นลูกน้องใครใช่ไหมคะ คือเราก็แบบทำธุรกิจของเรา
อ่าฮะ
เรามีลิงก์ของเราแล้วอะค่ะ เราก็สามารถ
อ่าฮะ
control เพราะว่ากลุ่ม Mindset ก็มีแบบมีสอนทุกอย่างเลย เราแค่เอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ค่ะ
อือหือ
ใช่
แล้วหนูตั้งเป้าจะเอาเดือนเท่าไหร่ลูก ตั้งเป้าไว้ยัง
อยากได้เดือน ละ500,000ค่ะ <laughs> อยากได้เบนซ์
เหรอ เหรออยากได้เป็นรุ่นไหนคิดว่าได้ไหมคิดว่าทำได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ต้องทำไม่ได้
เหรอชัวร์นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหรอ
ชัวร์ค่ะ